ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ
อ่ะพักจากเรื่องเครียดๆนะครับมาต่อกันที่เรื่องของพลังงานซึ่ง
อือฮึ
อาจจะเครียดเหมือนกันแต่ว่าอาจจะน้อยลงมาหน่อยนะครับไปดูเรื่องของอุตสาหกรรมการผลิตพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ อืม
โดยใช้พลังงานสะอาดก็คือพลังงานลมนะครับในสหรัฐอเมริกาเป็นหนึ่งในแผนที่ประธานาธิบดีบารักโอบามานั้นมีการพยายามจะผลักดันให้ประชากรในประเทศนั้นใช้พลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทว่าพลังงานสะอาดที่ได้มาจากลมเนี่ยก็ประสบกับปัญหาเนื่องจากล่าสุดมีรายงานนะครับว่ากังหันลมที่อยู่ในพื้นที่เขตอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยที่มีการใช้พลังงานมีการนำพลังงานลมมาใช้เนี่ยส่งผลนะครับทำให้นกที่อยู่ในเขตนั้นเนี่ยต้องเสียชีวิตมากถึง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ห้าแสน ตัวต่อปีทีเดียว
ค่ะ รวมถึงนกอินทรีด้วย ซึ่งก็เป็นนกสายพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์เต็มทีแล้วค่ะ แล้วก็มีข่าวนี้ออกมานะคะ แต่ว่าทางการก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เข้ามาจัดการอย่างเต็มที่
ครับ
แถมยังมีการปกปิดเรื่องของตัวเลขที่แท้จริงด้วย ซึ่งตัวเลขที่บอกว่ากว่า ห้าแสนตัวเนี่ย
อืม
คือมาจากเป็นสมาคมอีกหน่วยงานหนึ่งที่เขาเข้ามาเผยเปิดเผยในเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามปัญหาเรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะ
อือฮึ อืม เนี่ยครับคือหนึ่งในนกอินทรีที่เป็นเหยื่อซึ่งรอดจากอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นจากการบินเข้าไปใส่กังหันลมนะครับในพื้นที่ที่เป็นอุตสาหกรรมพื้นที่ที่เป็นเขตอุตสาหกรรมการผลิตพลังงานลมนะครับพลังงานสะอาดที่รัฐบาลของประธานาธิบดีบารักโอบามาพยายามจะสนับสนุนและก็ผลักดันนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ศูนย์รักษาสัตว์บาดเจ็บเนี่ยได้พบนกอินทรีตัวนี้นะครับนอนอยู่ใกล้จะเกือบจะอาการร่อแร่แล้วนะครับใกล้จะตายแล้วในบริเวณเขตอุตสาหกรรมก็เลยรีบทำการรักษาจนขณะนี้ถือว่าอาการปลอดภัยแล้วครับ
อืม ค่ะ อ่าอย่างในเขต Malta Mount Pass ทางตอนเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ เป็นหนึ่งในพื้นที่อุตสาหกรรมนะคะที่ก่อตั้งมาหลายสิบปีแล้ว และก็เป็นหนึ่งในพื้นที่อันตรายมากเลยสำหรับนก โดยเฉพาะอินทรีค่ะ เนื่องจากว่ากังหันลมเนี่ยมีความสูงเทียบเท่ากับตึกถึง สามสิบ ชั้น และใบพัดค่ะก็มีขนาดใหญ่พอๆกับใบพัดของเครื่องบิน ที่มีความเร็วในการขับเคลื่อนเนี่ยสูงประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ สามารถที่จะสร้างเหมือนกับว่าเป็นพายุทอร์นาโดขนาดย่อมๆได้เลยค่ะ
อืมน่าสงสารนะฮะขณะที่
อืม
ทุ่งกังหันลมนะครับที่อยู่ในรัฐไวโอมิงสองแห่งด้วยกันเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่จัดว่าเป็นอันตรายนะครับสำหรับนกเป็นอย่างมากโดยเจ้าหน้าที่ในเขตอุตสาหกรรมนั้นก็บอกนะครับว่าได้รับทราบปัญหานี้และก็พยายามที่จะแก้ไขแล้วนะ
All over the U S.
ครับโดยการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นการใช้เรดาร์ในการ
And birds are dying, and there
ค่ะ
ตรวจจับ ความเคลื่อนไหวของนกที่
is not much being done
อือฮึ
บินเข้ามาใกล้กับจุดที่เสี่ยงจน
to make sure that they're going into the right places.
เกินไป
ค่ะ
ก็จะมีการส่งสัญญาณเตือนส่งเสียงเตือนนะครับเพื่อกันไม่ให้นกนั้นบินเข้าในเขตอันตรายอย่างไรก็ดีนะครับก็ยังเป็นตัวเลขที่ นกนั้นได้รับบาดเจ็บและก็ตายยังคงอยู่ในปริมาณที่สูงอยู่มาก
อืม
จนนักอนุรักษ์นั้นต้องออกมาเรียกร้องนะครับให้รัฐบาลมีมาตรการในการแก้ไขปัญหานี้ที่รัดกุมมากยิ่งขึ้น
อาทางนี้ค่ะการฆ่านกอินทรีนะคะถือว่าเป็นที่ถือว่าเป็นนกในสายพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วเนี่ยถือว่าเป็นความผิดคดีอาญาตามกฎหมายของสหรัฐค่ะเช่นเดียวกับอย่างกรณีน้ำมันรั่วอันเป็นสาเหตุให้สัตว์ปีกหรือว่าสัตว์น้ำตายเจ้าของบริษัทที่กระทำความผิดเนี่ยก็ต้องรับโทษตามกฎหมายไป
อืม ครับ
แต่ว่าในกรณีนี้ค่ะรัฐบาลกลับจะเพิกเฉยที่จะลงโทษอุตสาหกรรมการผลิตพลังงานลมแต่ละแห่งอีกทั้งยังมีการปิดบังข้อมูลด้วยไม่ให้ประชาชนรับรู้โดยเฉพาะจำนวนของนกที่ตายจนกระทั่งเมื่อเดือนก่อนค่ะทางสมาคมสัตว์ป่าของสหรัฐเนี่ยเขาเผยข้อมูลที่น่าตกใจเลยว่าต่อปีมีนกที่ตายเนื่องจากว่ากังหันลมเนี่ยประมาณ
อืม
ห้าแสนสามหมื่น ตัวค่ะ
อืมแต่ก็สังเกตจากกังหันที่พัดนะครับไม่น่าจะเคลื่อนไหวอย่างมีความเร็วนะฮะก็ขึ้นอยู่กับปริมาณแรงลมอยู่ขณะนั้น
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ดูว่าเอ๊ะก็น่าจะหมุนช้าๆไม่น่าจะ
อืม
มีจำนวนนกที่เสียชีวิตมากขนาดนั้นนะครับอ่ะก็กลายเป็นปัญหาที่หนักอกนะครับสำหรับรัฐบาลในสหรัฐนะครับที่ต้องการจะอนุรักษ์ทั้งพันธุ์นกอินทรีแล้วก็นกชนิดอื่นๆแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องการที่จะให้มีพลังงานเพียงพอต่อเรื่องของการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมในประเทศเพื่อเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจจนถึงตอนนี้นะครับก็เลยยังไม่มีการจัดการปัญหานี้อย่างจริงจัง
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ยังไม่มีบทลงโทษสำหรับเจ้าของฟาร์มเจ้าของพื้นที่ที่มีการใช้กังหันลมในการผลิตกระแสไฟฟ้าทั้งนี้อดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งนะครับได้ออกมายืนยันว่ารัฐบาลนั้นกำลังหามาตรการในการแก้ปัญหานี้อย่างเหมาะสมอยู่
ค่ะขณะที่นักปักษีวิทยานะคะจากศูนย์ อนุรักษ์พันธุ์นกเนี่ยก็กล่าว
Was this bird found anywhere near any wind turbines?
ว่า ผลกระทบจากอัตราการ ตายของ
And he said, well, how did you know?
นกที่ตอนนี้เพิ่มขึ้นสูงอาจจะยังไม่แสดงผลอะไรที่
I said, well, these
ชัดเจนค่ะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยระบบนิเวศจะแปรปรวนแน่นอน
injuries are consistent to a casement years ago. And he said,
ยิ่งเป็นนก อินทรีด้วยแล้วค่ะ
yeah, it was found right near a wind turbine
ตามธรรมชาติมีการวางไข่แค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
in Glenwood, Wyoming.
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะการตายจำนวนมากแบบนี้ก็อาจจะส่งผลให้เกิดการสูญพันธุ์เร็วกว่าที่คาดการไว้ค่ะ
เรื่องของเรื่องนั้นนกอินทรีถือเป็นสัตว์ที่เป็นหนึ่งในสัตว์สัญลักษณ์ของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับแล้วก็นกก็ลดจำนวนปริมาณลงมากทีเดียวในขณะที่พลังงานลมที่ถือเป็นพลังงานสะอาดแต่ว่าดูแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถเรียกว่าเป็นพลังงานสะอาดได้อย่างเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับกลายเป็นพลังงานเลือดที่ต้องแลกจากเลือดเนื้อของนกอินทรีทั้งหลาย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะก็ต้องรีบจัดการนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยกังหันจากภาพเราอาจจะดูว่ามันเคลื่อนที่ช้าแต่ว่าแรงเหวี่ยงณตอนนั้นถ้านกบินเข้าไปมันก็ไม่สามารถที่จะเอาตัวรอดมาจากสถานการณ์นั้นได้ค่ะ
อืม อืม อ่ะก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ด้วยนะครับพักกันอีกสักช่วงหนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องของสีสันครับ